พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดในประเทศอิตาลีนั่นก็คือรุ่น CB 125F คันนี้นี่เอง Honda CB 125F นั่นนะครับเป็นรถสปอร์ตขนาด 125 cc ในแบบสปอร์ตเปลือยนะครับหรือสปอร์ต Half Fairing โดยอิตาลีนะครับได้มีการนำรูปแบบดีไซน์ของ CB 500F และ CB 650F มาเป็นต้นแบบในการพัฒนา สังเกตดูเห็นนะครับว่าหน้ากากของช่วงหน้านั้นกับรวมถึง cowling ด้านข้าง รวมถึงถังน้ำมัน และก็ชุด fairing ด้านท้ายนั้น จะคล้ายคลึงกับ Honda CB 500F และ CB 650F อย่างชัดเจน ซึ่งก็ให้ความโดดเด่นที่สวยงามเร้าใจนะครับเพียงพอต่อการใช้งานในขนาด 125 cc รุ่นนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และก็มีราคาที่ถูกนะครับ จุดเด่นของ CB 125F ก็คือเรื่องของดีไซน์ชุดไฟหน้าแบบทรงหัวลูกศรที่ความสวยงามคมเข้มเร้าใจนะครับมันเป็นรูปแบบดีไซน์ของไฟหน้าที่ Honda มีความนิยมชมชอบเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงการออกแบบที่เน้นความกระทัดรัดในการใช้งานเป็นอย่างดีนะครับ CB 125F นั้นเน้นการใช้งานในเขตเมืองเป็นหลัก และการออกแบบชุดใหม่ของ CB 125F ในครั้งนี้ต้องบอกว่ามีความลงตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับมาตรวัดความเร็วนะครับให้ตัวเลขสูงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดรอบนะครับมีตัวเลข redline อยู่ที่ 9,000 รอบต่อนาทีครับ ระบบการสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic นะครับแกนโช้คอัพอยู่ที่ 31 มิลลิเมตรมีช่วงยุบอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรครับดิสเบรกหน้า 2 ลูกสูบ โดยมียางหน้าขนาด 80/100 และยางหลังนะครับขนาด 90/90 วงล้อ 18 นิ้วเท่ากันครับ เครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซีไม่มีหม้อน้ำครับระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับที่ถือว่าเป็นพื้นฐานการใช้งานทั่วๆไป ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 10.6 แรงม้าที่ 7,750 รอบต่อนาทีครับจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM-Fi ให้ความประหยัดมันเชื้อเพลิงที่สูงถึง 51.3 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบการสั่นสะเทือนหลังเป็นแบบโช้คอัพคู่นะครับคอยล์สปริง สามารถปรับได้ 5 ระดับด้วยกัน CB 125F นั้นเป็นสปอร์ตแบบเปลือยนะครับหรือ Naked Sport เน้นการใช้งานนะครับแบบทั่วๆไป เครื่องยนต์นั้นเรียบง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้นหวือหวาเพียงแต่ว่ารูปแบบดีไซน์รถนั้น ถือว่ามีความเป็นสปอร์ตที่คมเข้มเร้าใจ เบาะนั่งครับเป็นเบาะชิ้นเดียว มีการปาดเว้าตำแหน่งของคนนั่ง โดยมีความสูงของเบาะนะครับอยู่ที่ 775 มิลลิเมตรดีไซน์ของช่วงขานะครับสามารถหนีบเข่าได้อย่างกระชับ รับกับช่วงของการดีไซน์ fairing ด้านข้างอย่างลงตัว ต้องถือว่า CB 125F นั้นนะครับมีดีไซน์ที่โดดเด่นเร้าใจ ถังน้ำมันจุ 13 ลิตร น้ำหนักตัวอยู่ที่ 128 กิโลกรัมครับ แล้วก็มีเกียร์แบบ 5 สปีด สามารถทำ top speed ได้ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็คือความเร้าใจรูปแบบใหม่ของ Honda ในขนาด 125 cc กับ CB 125F ที่อิตาลีครับ